จังหวัดภูเก็ตปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ที่ขุมน้ำบางมะรวนอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีปล่อยปลาสัตว์น้ำถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยมีนายสิทธพลเมืองสงประมงจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่กรมประมงและประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวอาทิปลาไหลปลาหมอปลาช่อนและปลากระพงครับ